หากคุณแม่ตั้งครรภ์ลื่นล้มก้นกระแทกหรือหน้าท้องกระแทกเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้คุณแม่และลูกปลอดภัย เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆเรื่องของการปฏิบัติตัวระหว่างตั้งครรภ์การปฏิบัติตัวสำหรับคุณแม่หลังคลอด แล้วก็การดูแลลูกมาฝากสำหรับคุณแม่ๆกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของการดูแลสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วบังเอิญว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เกิดอุบัติเหตุนะคะ มีการลื่นล้มก้นกระแทกหน้าท้องกับกระแทกนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลหรือปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ลูกของเราในท้องจะได้ปลอดภัย ถ้าแม่ตั้งครรภ์มีการลื่นล้มนะคะ ไม่ว่าจะส่วนไหนกระแทกก็แล้วแต่อาจจะก้นกระแทก หน้าท้องกระแทกนะคะ คุณแม่จะต้องสังเกตอาการตัวเองให้ดีๆ เพราะหากถ้าเราอยู่ในช่วงท้องอ่อนๆ โอกาสที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะแท้งมีโอกาสได้สูง หรือถ้าอยู่ในช่วงที่ท้องแก่ขึ้นมา โอกาสที่จะมีการคลอดก่อนกำหนด น้ำคร่ำรั่ว น้ำคร่ำแตก มีโอกาสเกิดได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง อาจจะไม่มีการเจ็บปวดบริเวณหน้าท้องในทันทีทันใดนะคะ อาจจะมีแค่การปวดเมื่อยตามร่างกาย ตามสะโพกหรือตามช่วงเอวอะไรต่างๆกันแล้วแต่คุณแม่จะต้องสังเกตตัวเองให้ดีๆ เพราะอาจจะมีผลกับทารกในครรภ์ หากเรามีการลื่นล้มนะคะ ไม่ว่าส่วนไหนจะกระแทกกันแล้วแต่ถือว่าเป็นอันตรายนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับลูกในท้องได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่อยู่คนเดียว ควรที่จะโทรศัพท์เรียก 1669 ควรที่จะไปโรงพยาบาลทันที หรือถ้ามีคนขับรถนะคะ พาคุณแม่ไปโรงพยาบาลทันที ก็ควรที่จะให้คนขับรถพาไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะได้รับการตรวจครรภ์ เพื่อที่จะได้รับการตรวจอัลตราซาวด์นะคะ ว่าลูกในท้องของเรายังปกติดีไหมนะคะ น้ำคร่ำยังอยู่ดีไหม รกมีการลอกตัวก่อนกำหนดไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับลูกในท้อง เพราะหากถ้ารกลอกตัวก่อนกำหนดนะคะ ก็อาจจะมีเลือดออกทารกก็อาจจะต้องคลอดออกมา อาจจะสิ้นสุดการตั้งครรภ์ อันนี้คุณแม่ต้องสังเกตดีๆ สิ่งที่น่าห่วงแล้วก็น่ากังวลที่สุด หรือถ้ามีถุงน้ำคร่ำที่กระแทก อาจจะมีน้ำคร่ำรั่ว หรือน้ำคร่ำแตกออกมาได้ เพราะสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณแม่มีโอกาสที่จะสิ้นสุดการตั้งครรภ์ได้สูงนะคะ ไม่ว่าจะอายุครรภ์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเมื่อมีการล้มไม่ว่าจะก้นกระแทกพื้น หรือว่าหน้าท้องกระแทกควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้ตรวจครรภ์ฟังเสียงหัวใจลูกนะคะ หรือว่าอัลตราซาวด์นั่นเอง แล้วก็ระหว่างนะคะเดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณแม่ต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะคะ มีเลือดออกไหม ถ้ามีเลือดออกช่วงอายุครรภ์อ่อนๆ ก็นึกถึงการแท้ง ถ้าอายุครรภ์แก่ขึ้นมาก็นึกถึงรกลอกตัวก่อนกำหนด นึกถึง การที่จะคลอดก่อนกำหนดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตอาการจะได้เล่าอาการให้คุณหมอฟังอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าคุณหมออัลตราซาวด์แล้วนะคะ ณ ตอนนั้นปกติดี ไม่มีรกลอกตัว ลูกอยู่ในสภาพที่ดี เสียงหัวใจลูกดี ไม่มีน้ำคร่ำรั่ว น้ำคร่ำแตก คุณแม่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะ ให้สังเกตอาการตัวเองต่อหลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ สังเกตต่ออีกสักประมาณ 3-4 วันนะคะ เพราะบางครั้งอาการอาจจะไม่ได้แสดงอาการณตอนนั้นหรือในวันนั้นนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ 2-3 วันต่อมา เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องสังเกตอาการต่อนะคะ มีปวดท้องมากขึ้นไหม มีเลือดออกไหม ปวดร่างกายของคุณแม่มากเกินไปไหมนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้ คุณแม่จะต้องไปพบคุณหมอซ้ำนะคะ หากผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ไม่มีอาการอะไรนะคะ คุณแม่มีอาการดีขึ้นไม่ปวดเมื่อยนะคะ ในส่วนที่กระแทกก็อาจจะผลปกตินะคะ ก็ให้คุณแม่ไปฝากท้องตามนัดได้ตามปกติได้เลย แล้วก็สำคัญถ้าลูกดิ้นแล้วนะคะ อายุครรภ์ประมาณ 5 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย นะคะ คุณแม่ก็ต้องนับลูกดิ้นด้วยว่าใน 1 วันมีลูกมีดิ้นไหมมีตอดไหมนะคะ สิ่งนี้ก็สำคัญเช่นกันเนาะ เพราะว่าเด็กบางครั้งอาจจะไม่มีแสดงอาการอะไรออกมาข้างนอกนะคะ แต่ถ้าลูกไม่ดิ้นนะ หมายถึงว่าถ้าลูกดิ้นแล้วนะคะ ประมาณ 5-6 เดือนขึ้นไปเราจะรู้สึกว่าลูกดิ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่หากต่อมาแล้วลูกไม่ดิ้นเลย รู้สึกว่าระดับหน้าท้องลดลงน้ำหนักคุณแม่ก็ลดลงด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะไปพบคุณหมอซ้ำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ลูกจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดตัวของคุณแม่เนี่ยค่ะจะรู้ดีที่สุดว่า ลูกในท้องของเรายังปกติอยู่ไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะล้มก้นกระแทกหรือหน้าท้องกระแทก ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร สรุปก็คือต้องไปพบคุณหมอทันที ถ้าอยู่คนเดียวก็เรียก 1669 นะคะ ถ้ามีคนอยู่ที่บ้านคนขับรถด้วย ก็ให้คนขับรถพาไปโรงพยาบาล แล้วก็เราสังเกตอาการลูกดิ้นดีไหม ปวดท้องมากขึ้นไหม มีเลือดออกทางช่องคลอดไหมนะคะ แล้วก็เฝ้าติดตามต่ออีกประมาณสัก 1 สัปดาห์ ถ้าไม่มีอะไรก็ฝากท้องตามนัดได้เลยนะคะ นี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ